เป็นถึงนักธุรกิจใหญ่คุณใส่ชุดอย่างกับแม่บ้าน คุณจะให้ผมเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเราหย่ากันเถอะ
หย่ากันแล้ว
ตอนนี้หน้าที่การงานของผมมันเปลี่ยนไปแล้ว เธอก็ทำผมขายหน้าตลอด ผมก็เลยหย่ากับเธอ พี่ตี
อ้าวท็อปมาเหรอ
ได้เวลาต่อสัญญาแล้วครับพี่
นี่ครบรอบสัญญาหนึ่งปีแล้วเหรอ ได้เดี๋ยวพี่เซ็นให้
โอเค ตกลงตามนี้ งั้นเดี๋ยวคืนนี้ผมจองร้านหรูๆไว้เตรียมสาวๆอ้อๆไว้ให้ด้วยพวกเราไปฉลองกันสักหน่อย
ก็ดีเหมือนกันนะแต่สาวๆไม่ต้องหรอกคืนนี้ไปฉลองที่บ้านพี่แล้วกันเดี๋ยวให้ภรรยาพี่อะ ทำอาหารไว้รอแต่นายต้องชวนภรรยามาด้วยนะ
โอ้พี่ตี ผู้ชายเขาไปฉลองกันทำไมต้องไปฉลองที่บ้านด้วย อีกอย่างเมียผมหย่าไปตั้งนานแล้ว
หย่ากันแล้ว พี่ก็เห็นนายกับถิงรักกันอยู่ดีๆนะ แล้วทำไมถึงหย่ากันล่ะ
พี่ตี นั่นมันเป็นเรื่องของเมื่อก่อน ตอนนี้หน้าที่การงานของผมมันเปลี่ยนไปแล้ว สังคมที่ผมอยู่รอบตัวก็มีแต่คนรวย มีหน้ามีตา ไม่เป็นเจ้าของธุรกิจ ก็เป็นถึงประธานบริษัท ผมพาเธอไปออกงานทีไรเธอก็ทำผมขายหน้าตลอด ผมก็เลยหย่ากับเธอ พี่ตีนี่พี่จะไปไหนครับ
กลับบ้านกินข้าว
อ้าวพี่ สัญญายังไม่ได้เซ็นเลย พี่ตี สัญญายังไม่ได้เซ็นเลยพี่
ท็อป สัญญาระหว่างนายกับพี่อ่ะ มันจะไม่เกิดขึ้นอีก
เดี๋ยวก่อน พี่ทำอะไร ร่วมงานกันอยู่ดีๆ ทำไมบอกไม่เซ็นก็ไม่เซ็นแล้วล่ะ
คนอย่างนาย ทิ้งได้แม้กระทั่งภรรยาที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา พี่ไม่อยากร่วมงานกับคนแบบนี้
เรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานมันคนละส่วนกันพี่เอามารวมแบบนี้ได้ยังไง
เรื่องส่วนตัว แต่เรื่องส่วนตัวที่นายกำลังพูดถึง มันทำให้เราเห็นว่าคนคนนั้นใช้ชีวิตยังไง ขนาดภรรยาตัวเองยังทิ้งได้ลง แล้วพี่จะไว้ใจร่วมงานกับคนอย่างนายได้ยังไง
น้ำ ท็อป ถ้าคุณไม่ไหวก็อย่าฝืนตัวเองนะ คุณยังมีฉันอยู่ เราจะสู้ไปด้วยกัน ฉันเชื่อว่าวันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จได้
ทิ้ง ถึงตอนนี้ผมจะเป็นแค่คนงานกระจอกกระจอก แต่ผมสัญญา ว่าชีวิตเราอ่ะ ต้องดีขึ้นแน่นอน ผม จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
อืมเดี๋ยวคุณนั่งพักก่อนเถอะเดี๋ยวฉันทำให้ อืม
โธ่พี่ตี พี่เอาเรื่องแค่นี้มาตัดสินผม มันไม่ยุติธรรมกับผมไปหรือเปล่า
ยุติธรรมกับผีอะสิ ภรรยานาย ใช้ชีวิตกับนายตั้งแต่นายยังเป็นไอ้กระจอก ที่ไม่มีอนาคต และไม่รู้แม้กระทั่งว่าพรุ่งนี้จะเอาอะไรมากิน จนตอนนี้ นายมีฐานะดีขึ้นหน่อย กลับทิ้งเธอไป นายทำกับเธอแบบนี้ มันยุติธรรมแล้วเหรอ
มาเลย ดูการแต่งตัวของคุณ รู้ไหมวันนี้ผมต้องขายหน้าขนาดไหน คุณใส่ชุดอะไรของคุณ
ชุดนี้ไม่ดีตรงไหนเหรอ
คุณไม่เห็นหรือไง ภรรยาของคนอื่น แต่งหน้าสวย ใส่ชุดไฮโซ แล้วดูคุณ ต่อให้ใส่ชุดสวยขนาดไหน ก็สู้คนอื่นเขาไม่ได้ ผม เป็นถึงนักธุรกิจใหญ่ คุณใส่ชุดอย่างกับแม่บ้าน คุณจะให้ผมเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ทิ้ง เราหย่ากันเถอะ
เรื่องแค่เนี้ยคุณถึงกับต้องหย่ากันเลยเหรอ
ตอนนี้ ผมกับคุณ มันอยู่กันคนละชั้น
ท็อปทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
เวลาเปลี่ยน คนก็เปลี่ยน เพราะตอนนี้ ผม ไม่ใช่ไอ้ท็อปกระจอกกระจอกอีกต่อไป โชคดีนะที ไว้
เอาสัญญามา คนแบบนาย ทิ้งได้แม้กระทั่งภรรยาที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา นายต้องได้รับกรรม และพี่ก็คือกรรมแรกที่นายได้รับ